สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น Ep 4 นะครับ ที่ว่าผมจะนำพระเครื่องมาแบ่งปันนะฮะ ใครอยากได้นะฮะ ผมยินดีให้เช่าบูชานะครับ ใครอยากขายก็ยินดีรับเช่าเหมือนกันนะครับ อ่ะ วันนี้ผมขอเอาหลวงปู่ไข่นะฮะ เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ รุ่น2นะฮะ ปีพ.ศ. 2515 นะครับ ถ้ารุ่นแรกนี่เหรียญเป็นล้านนะครับ สร้างน้อยมากนะฮะ สร้างหลัก10องค์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น2นะครับ อ่ะ มาชมกันเลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยรุ่น2นะฮะ เขามีหลายบล็อกนะครับ แต่ผมไม่ได้แยกนะฮะ มีหลายบล็อกนะครับ ต้องไปศึกษาเอานะครับ อุขีดมั่งบล็อกทองคำบล็อกอะไรมีหลายบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูผมมีหลายเหรียญนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นลมน้ำตาลนะครับ ลมน้ำตาลนะฮะอันนี้อุขีดนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้จิ้มฟันชี้ให้ดู มีหลายบล็อกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษานะครับ เขาเล่นบล็อกไหนบ้างนะฮะ ต้องไปศึกษาเอา นี่นะฮะ อย่างนี้ก็ เห็นไหมฮะ มีเส้นอุขีด นะฮะ อย่างเงี้ยอุขีด อันนี้เป็นกระไหลทอง กระไหลทองนี่ จะหายากนะครับ มีน้อย นะครับ มีน้อยแต่ผมมีเยอะนะฮะ อย่างนี้นะครับ กระไหลทองนี่มีน้อยมากนะฮะ แต่ว่ามาอยู่กับผมเนี่ยซะเยอะเลยนะ อย่างเงี้ย ผมมี5เหรียญนะครับ กระไหลทอง ที่มีน้อยนี่คือมาอยู่กับผม นี่อย่างนี้นะครับ มี5เหรียญ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างแล้วกัน นี่นะครับเหรียญกระไหลทองนะฮะ ของปู่ไข่ปี15นะครับ กระไหลทองอย่างเงี้ยผมเปิดให้เช่านะครับ ตัวตัดน่าจะมี2ตัวนะตัวตัดนะครับเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยผมเปิดให้เช่า 2,000 นะครับเหรียญละ 2,000 นะฮะ เอามาขายผมอ่ะผมซื้อ 1,500 1,500 1,600 นะครับอย่างนี้นะฮะ เหรียญสวยกิ๊บนะครับ กระไหลทองนี่มี5เหรียญนะฮะกระไหลทองนี่มี5เหรียญนะครับ มี5เหรียญ แล้วก็เป็น ลมน้ำตาลนะครับลมน้ำตาลที่ผมมีอยู่2เหรียญนะฮะ น้ำตาลมี2เหรียญ นะครับ ดูเอานะฮะบล็อกไหนนะครับที่เล่นไม่เล่นนะฮะผมไม่ได้แยกนะครับพระย่อยๆอ่ะแล้วก็ จะเป็นผิวไฟนะครับ ผิวไฟอันเนี้ยเหรียญหนึ่ง นะฮะแดงแป๊ดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผิวออกพิงโกนะฮะ พิงโกน่าจะมีน้อยนะครับ ผิวจะไม่เหมือนกันฮะ อีกองค์หนึ่งออกพิงโกอีกองค์ออกแดงนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะฮะผมเปิดลวดเลยนะครับเหรียญละ 1,500 นะครับ นะฮะ ถ้าเป็นกระไหลทองขอ 2,000 นะครับ 2,000 ถ้าเป็นทองแดงนะฮะ พิงโกกับผิวไฟแล้วก็ ลมมันปูอย่างนี้นะฮะเหรียญละ 1,500 นะครับซื้อเข้าก็ 1,200 มาขายผมได้นะผมยินดีนะครับ ใครเหมาหมดนี่แถมเนื้อผงให้อีกองค์หนึ่งนะ เนื้อผงสวยๆเลยนะครับนะฮะ สำหรับอันนี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ นะฮะไปพบกันใหม่ EP 5 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ